สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา แก้ปัญหาอ้อยล้มนะครับ ซึ่งอ้อยเนี่ยมันล้มนะครับ แต่ว่าเราดันขึ้นมาแล้วก็ ใช้ดินถม แต่ว่าถ้าจะให้มัน ถาวรกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตัดไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็นราวนะครับ แล้วก็ทำหลัก นะครับ เป็นช่วงระยะสักสามช่วงนะครับ ฝังหลักสามช่วงระยะไม้ไผ่ ก็จะสามารถทำให้ เวลาลมมานะครับ ก็จะไม่ให้มันล้มนะครับ ซึ่งมันก็ล้มไปหลายกออยู่เหมือนกัน อ้อยนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนเป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ
เอียงมาหาสายไฟมันตัดลงหัวลง
ครับ เราจะมาตัดไม้ไผ่กันนะครับ จะมาเลือกนะครับ ก็เห็นในลำนี้นะครับ มันโน้มไปฝั่งโน้นจะล้มแล้ว เดี๋ยวผมจะตัด ต้นนี้ก่อนนะครับ ไปเรื่อยนะครับ ตัด ตัดให้รอบก่อนนะครับ เสร็จเป็นหนึ่งลำนะครับ อ่านะครับ หลังจากตัดไม้ไผ่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาขุดนะครับหลุมนะครับ เพื่อ อ่าทำหลัก ฝังเสาไม้ไผ่นะครับ เพื่อจะทำราวนะครับ กันอ้อยล้มนะครับ เราก็จะ ฝังแล้วก็ทำให้เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนะครับนำเชือกฟางนะครับ มาผูกนะครับ ผมก็จะเริ่มผูกนะครับ โดยการผูกเนี่ยก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่ ให้กอมันรวมกันอยู่ไม่เอ็นไป ทางใดทางหนึ่งนะครับ พอมัดกอ รวมกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะโยงนะครับมาใส่กับ ราวนะครับ ที่ได้ทำไว้นะครับ ก็คือราวไม้ไผ่นะครับ นะครับก็ผูกให้แน่นเลยตรงนี้นะครับ เพื่อกันเวลานะครับ ลมพัดมานะครับ ก็ จะติดเชือกนะครับ ไม่ให้เอ็น ไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่า อ่าครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูกอต่อไปเลยนะครับ อ่าเชือกฟางก็หมดพอดีนะครับ ก็ทำให้อ่า เพื่อนได้ดูก่อนนะครับมาวิธีนะครับ บางคนอาจจะไม่ ไม่เคยเจอนะครับ ผมก็เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับอ่าเพิ่งก็เพิ่งปลูกเหมือนกันนะครับ อ่าก็ไม่เคยเจอปัญหานะครับ ก็ศึกษาแล้วก็ถามจากคนรู้นะครับ เขาก็แนะนำมานะครับ ว่าให้ ทำราวไม้ไผ่แล้วก็ผูกติดไว้นะครับ ก็ช่วยได้นะครับ